บรรยากาศในมุมในเฮือนน้องนี่บรรยากาศดีดีได้บ่ว่าสิเป็นมุมใด
ก็เย็น
ก็เย็นมีฮอดอันหนวดพระฤาษีพร้อม
แม่นน้องพระฤาษีแล้วจ้า
บางคนว่าสิว่าเจ้าเอาเส้นยังไงใส่มางามแท้มาลองมาลอยแท้ว่าสิว่าแหละ
มันเป็นเส้นอันนั้นเส้นยา
อันนี้มันเป็นยาเด้อทุกคนเด้อแต่เฮาก็บ่จักว่ายาหยังถ้าไผจักนะคอมเมนต์มาถ้าไผตอบถูกนะน้องใส่หอมแก้มข้างหนึงว่าซั่น
แม่น ได้จ้าให้ห้องแก
<laughs> น้องว่าโพดไปอ้ายเอ้ยว่าซั่นบ่มีไผตอบถูกดอกมายองมายอยแน่นี่แล้วแล้วนะ
ไอ้แก้วที่เอา
เอ้า แม่นเพิ่น
แม่เอาค่ะ เยอะนะ
ว้าโธ่มึงเนี่ยโอ้ยมึงเนี่ยทุกคนเอ้ย เราแบกอันนี้มาให้นางมึงเนี่ย มาคักแท้เด้
มวยก็ได้ละอัน
เฮาสิเมื่อนะเฮาก็เลยแวะมาหาน้องครับมาเล่นน้ำเพิ่นเพราะว่าเฮาสิเดินทางกลับมุกดาหารแล้วก็เลยอะมาแวะหาน้องก่อนแล้วก็สิเมื่อเพราะว่า เฮ็ดคลิปกันก็บ่ได้หลายคลิปเนาะเฮ็ดแค่คลิปเดียวเนาะ
แม่น
คลิปสองคลิปก็ตัดต่อเอา
แม่นจ้ะ
กะ สบายดีน้องเอียนสบายดีน้องเอียนแล้วก็สบายดีน้องเตียน
สบายดีจ้า น้องเตียน
สินเจ้า
สินเจ้า ครับเป็นสินเจ้าเนี่ยคือสบายดีคือกันแม่นบ่
แม่น
แม่น
เป็นภาษาเวียดเนาะ
แม่น
ภาษาเวียดยาดมเขาเอิ้นหยัง มีบ่ เฮ้ยบ่จักเด้องึดงึดแล้ววันนี้
ไอ้ส่ง
บ่ได้บ่
บ่ไอ้ส่งมาบ่ทัน
ส่งรับมุกว่าทันว่าซั่น
แม่น
ยาดมนี่ก็สิมีอยู่ดอกแต่น้องอาจสิบ่จักก็ได้
แม่นแบบบ่จื้อเลยมันมีหลายอันหลายแนวเด้
มันมีหลายอย่าง
แม่น
คือเฮามันก็มีหลายอย่างหลายแนวคือกันนั่นแหละ
มีแม่นมีหลายอันหลายแนวคือกันแบบว่าเราบ่จักเด้ภาษาลาวคือกันหั้นแหละ
เจ้านั้นพากันกินข้าวกินน้ำหรือยัง
เฮากินแล้ว
เจ้ากินแล้ว
เราก็กินแล้ว
โดย
เจ้าก็กินแล้ว
จะกินน้ำเอา
โอ้เจ้ากินน้ำบ่เฮ้ยจะกินข้าวโอ้ยกินน้ำเขามันมีใบเขาใบหยังอยู่เลยเนาะ
<laughs> แม่น
แต่ว่าเขารีบบ่ทันได้กิน
เรายังบ่ทันได้กินกินแต่น้ำอันนี้แหละ
แม่น
กินแต่น้ำอันนี้ครับ สองสาวสวยครับเฮามาเยี่ยมเพิ่นก็คือสิเมื่อป้าเพิ่นแล้วก็มาแวะน้อยนึง เกือบบ่ได้แวะกัน เกือบบ่ได้แวะอีหลีเนาะ
แม่น
แม่น
เพิ่นบอกว่าอ้าย <coughs> มานั่งทางล่างเนาะมันจังเย็นมันสั่นก็เย็นอีหลีอยู่เนาะ
เย็นโคตรเย็นเลย
เฮานั่งอยู่เทิงเฮือนน่ะก็ เปิดพัดลมก็ยังบ่ได้เนาะ
บ่ได้
มันร้อนขนาดว่าเฮานะแฮ่งเปิดแฮ่งร้อนนะว่าง่าย
แห้งเปิดแห้งฮ้อนปกติซุมเจ้ามานั่งเล่นเจ้าสิมานั่งเล่นอยู่นี่นะตารางนี่
แม่นแม่น
บ่แม่นตารางกับบ่นี้
กับบ่อนนี่
แม่น
โดย
บ่อนนี่นี่ ยามนี่ก็บ่อยากนั่งไปได้แม่นบ่ยุ่งหลาย
แม่น
แม่นยุงหลาย
ตอนนี้มันก็บ่ทันมานี่ก็จักหน่อยก็มาได้นี่แม่นบ่
แม่น
ประมาณ 3โมงนี่เห็นเลยแหละ
อีกบ่เฮิงก็มาแล้ว ประมาณเฮานั่งอยู่นี่ประมาณ10-20นาทีมันก็สิมาหาแล้วอันนี้นะ
แม่น
อันที่น้องเด็ดอยู่น่ะบ่แม่นเชือกเด้อทุกคนเด้อ เป็นยาครับเป็นยางาไม้สิตกใส่หัวพร้อมเพิ่นดึงเมื่อกี้นี่
เป็นยาหากไม้
เขาเอาไปเฮ็ดหยังกินยานี่เอาไปต้ม
เอาไปต้ม
เอาไปม้วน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 ใส่หากไม้แล้วก็ต้ม
แล้วก็ต้มแม่นจ้ะ
แม่นมันมีอิหยังก็คือนะอันตัวใหญ่กว่านี้หั้นน่ะแบบมันเป็นก้านมันตัวใหญ่อันนี้มันเป็นอิหยังก็
มันต้ม
คือแบบว่ารากน้อยๆอันนี้หนวดมัน
หนวดมัน โอ้หากมัน
แม่น
แต่หากต้องปลูกใส่ในต้นไม้ต้นอื่น ให้มันขึ้นเป็นเครือเองมันก็บ่ขึ้น
แม่ แม่นจ้ะ
โอ้อาศัยหมู่เนาะอันนี้คือมันเป็นพืชที่ว่าอาศัยหมู่อยู่แบบมันจับตามต้นไม้
แม่นอันนี้นะดอกมันเนาะ
โอ้อันนี้ดอกเหรอ
อันนี้ดอกมันคันว่า
โอ้อันนี้ดอกมันเด้อทุกคนเด้อ สองคนเพิ่นนั่น <laughs> ซ้ำนี่เนาะแนวมวลของเขาเนาะ
แม่น
บ่ได้มีหยังหลายเนาะ บอกง่ายๆว่า ซุมเจ้าน่ะข้อยตอนแรกเขานึกว่าซุมเจ้านั่นไปเฮ็ดงานแล้วบ่ทันได้ไป
ไปจ้าทางนี้ สิออกเลยจ้า
สิออกงานแล้วบ่จ้า
แม่นมีคนบอกให้ออกเด้
แม่นยังแต่เราจ้ะยังแต่ออก
โอ้มีไผออกบอกให้ออกเนาะคือสิ
มีคนบอกให้ออกเด้ก็เลยออก
มีไผเนาะคือเฮ็ดให้เฮาน้องเฮาออกจากงานได้เนาะคือคักแท้เนาะ
<laughs>
มีคนบอกว่าให้ออกจากงานก็ออกนี่เนาะ
แม่นแม่นจ้า
มีคนบอกให้เพิ่นออกจากงานเด้อว่าซั่นทางนี้นะ
เอามาคืนยังแถวนี้
<laughs> เออสิมาคืนหยังแถวนี้ว่าซั่นมีคนบอกให้ออกจากงาน
แม่นก็เลยว่าได้ออก
ปกติน่ะข้อยโทรมาหาเจ้าน่ะข้อยสิได้ยินคำหนึ่งเสมอว่า เจ้าพากันไป แบกกระทิงแดงกระทิงแดงนี่คือแบกได้ไดเฮาบ่เข้าใจ
เอาแบกใส่อันนี้เด้แบกใส่บ่า
แบกใส่บ่า
บ่เดี๋ยวคือเข้าใจอยู่ว่าแบกสบายแต่ความหมายคือ
เฮาเอาแต่ก็รถพ่วง
เฮาไปรับจ้างบ่คือจั่งใด
ก็รับจ้างแม่นแล้วในรถพ่วงเด้
แม่น เอาแต่ เอารถพ่วงตัวเขาต่อตัวมันมีสองอันแล้วก็เฮาเอาลงเรือหั้นนะ
ของไทยบ่
เวีย
กระทิงแดงเวียด
ของเวียด แม่น
แม่น
โอ้คล้ายๆกับว่าเขาใส่รถพ่วงมาเขาบ่ได้จ้างลูกน้องแบบเป็นรายวัน
แล้วก็ แม่น
เขาก็จ้างซุมเจ้าเอาเป็นลังจังซี่
แม่นแล้วเฮาเอาลงเรือเลยหั้นนะ
อืม
มันก็ยังมีเรือแต่เนาะมันยังก็มันมีเรือรับอีกเด้แล้วเฮาเอาลง
ไปแบกอยู่เวียดให้อยู่ลาว
อยู่ลาวนี่แหละ
อยู่ลาวเฮานี่ ข้างปากเซบ้านอาโลนนะ
โอ้ข้างปากเซไปพุ่น
แม่น
โอ้แสดงว่าไปนี่ครับแบกจักลังเฮ้ย <laughs> จักลังจังได้เงินได้แนวใดแบบใด
หมดหมดอันนั้นก็เผื่อสิหมดรถนั่นแหละอันนั้น
มันสิหมด
โอ้
ก็มันมีรถพ่วงมันมี
เป็นทีมมันบ่
เป็นทีม
แม่น
ทีมหนึ่งจักคน
10 คน20 คนแหละเอ้ามันหลายเด้
บอกไงว่าสู้พูดว่าพวกหนึ่งก็ให้2 ล้านจังซี่
แล้วก็แบ่ง
เจ้าก็10คนเฮ็ดนำกันก็แบ่งกัน
แม่น
แม่น
ถ้าคนน้อยก็เมื่อยแน่แต่ได้หลาย
แม่แม่น
ถ้าคนหลายก็เมื่อยหน่อยแต่ก็ได้น้อยคือกัน
เฮาก็ ได้ ได้น้อยแต่ก็เอา
แต่ก็เอาเนาะ
แม่น
มันส่วนมากโทรมาหาน้องน้องว่าเฮา ซำนี้เด้อเฮาสิไปแบก
กินแดง
กระทิงแดงแล้วห่วยว่า
เฮาสิ
น้องไปแบกกระทิงแดงแบบใดไปรับจ็อบนะ
ไปรับจ๊อบ <laughs>
รับจ็อบก็บ่จักบ่ตะกี้ให้จักคือกัน
แต่กี้เราบ่รู้เด้เราว่าอิหยังจอบจอบอิหยัง
จักมากับผู้รับจ็อบนะ
เรารู้จักตั้งแต่เราจากลาวหั้นแหละ
โอ้ก็
จาก
เลยจักว่าคำรับจ็อบ
อ๋อคันนั้นเราบ่รู้เขาว่าอิหยังจอบเราบ่รู้นะ
จอบอีหยังวะ
เออจอบหยังก็บ่ฮู้ว่าซั่นเนาะ
เราบ่รู้เลย
มื้อนี้นะกินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับต้มหมี่
กินกับต้มมี
<laughs> โดย
เหลือจากล่างมีนะ
สอง
มีเรือประมาณแก๊สหนึ่ง
โอ้เหลือแก๊สหนึ่ง
แม่นกายนั่นว่าเฮาย้ายเด้
แถวนี้เพิ่นสิเอิ้นแก๊ส
แม่นแก๊ส
เฮาย้ายเฮาพี่น้องเด้
โอ้เอาไปย้ายให้พี่น้องย้ายให้พี่น้องเนาะโอ้ส่วนมากเพิ่นแถวนี้เพิ่นสิเกื้อหนุนกันเด้
โดย แม่น มีหยังก็ต้องแบ่ง
เจ้า มีหยังก็ต้องแบ่งพี่น้องเนาะน้องเนาะ
แม่นจ้ะ
ปกติมื้อนี้ถ้าอ้ายเมื่อปึ๊บเจ้าก็ต้องพากันไปแบกกระทิงแดงบ่นี่
แม่น
ไปแบกจักโมงเขามาจักโมง
มาตอนแลงๆพู้นแหละเพื่อว่าสิแล้ว บ่อยากสิเว้า มันแดดมันร้อนแต่ก็อดเอามันร้อนเลย
ฮ้อนแห้งบ่ แบบบ่เป็นตาอยู่เนาะ
โคตร แม่น
โอ้เฮาเห็นสภาพซุมเจ้าแล้วนี่บ่ธรรมดา เดี๋ยวข้อยสิเปิดตั้งหน้าให้เจ้าเบิ่งเจ้าสิโอ้คักนะมันเบิ่งได้นะทางหน้าอ้ายหาปิดไว้ซื่อ
ได้บ่
สิเห็นตัวเองเลยล่ะ
อ๋อ
ทางหน้านี่ ไปแบกกระทิงแดงนะครับ ทุกคนครับ กินข้าวกะเดี๋ยวนี้นะน้ำเพิ่นก็บ่ได้อาบแถวเฮือนแถวซ่านดอกคุยกันเพิ่นไปอาบอยู่ห้วยอาโลนพุ่นแหละเพราะว่าน้ำมันใสแห้ง
แม่น
เพิ่นก็สิพากันใส่ปะทุงกระโดดตีลังกาบ่ได้ลงซื่อๆได้ตีลังกาลงเลยเด้อ บึ้มบึ้มบึ้มอยู่พุ่นแหละ
แม่นตีลังกาลงไปเลย
เฮาคิดเห็นสภาพอันกินนั่นน่ะนะเฮาคิดเห็นนั่นก็กินบ่งนะอู้คักแท้วะ กินบ่งนะเป็นตาอันนั้นเป็นตาแซ่บเป็นตาหยังแท้
แม่น
ข่อยมาหาเจ้าหลายเทื่อแล้วนะข่อยก็อยากจักอยู่คือกันว่าซุมเจ้าตากแดดตากนายตลอดนะซุมเจ้าหยังคือขาวแท้ก็ถามเท่านี้อะขาวเกินอันนี้มึงกว่าบ่นะ
อบผิวจ้าอบผิว
โอ้อันนี้นะเสืออบผิวนะ
แม่นมันเป็นเสื้อแบบนี้เด้
มึงไง ขาวเกินขาวจนแบบ
นี่
เฮาจนว่าปลาโอ้นี่เป็นเสืออบผิว
แม่นมันบ่ได้ขาวปานนั้นจ้ะ
โอ้ยขาวเกินพุ่นนะขาวจนเห็นเส้นเลือดพุ่นนะ ขาวเกินไปแล้วสองคนเจ้านี่
ผู้นี้ขาวกว่า
ยามกลางคืนนี่ไปหาเยื่องเฮ็ดน้ำหมู่บ่ได้ดอกซุมโตนี่เขาสิว่าตัวเป็นเฮ็ด เยื่องไปก็สิต่อไปอยู่ป่าปาบแล้วสั่งขาวอะไร
มันบ่ได้ขาวมันเป็นน้ำแสงมันบ่ได้ขาว
เป็นน้ำแสงเด้อทุกคนเด้อเป็นน้ำแสง
แม่นจ้ะ
แม่น
ไปนั่งอยู่อเมซอนเขาก็ท่วงแล้วท่วงอีกอยู่ ว่าโจใส่แอปบ่โจใส่แอปบ่ว่าซั่น
อ่า
สิแอปหยังขนาดย้อนแสงน่ะยังขาวเนาะ
แม่น
เนาะ
แม่น
อันทายอยู่อเมซอนน่ะคือเพิ่นบ่ได้ใส่แอปเด้อทุกคนเด้อ อันนี้นะกินข้าวเช้าแล้ว กินข้าวเที่ยงแล้วข้าวเที่ยงยังบ่ยังอยู่เนาะ
ข้าวเที่ยงยังแต่ข้าวเช้า
ข้าวเช้ากินแล้ว อันนี้กินข้าวเช้าก็แล้ว
แม่น
กินข้าวเที่ยงก็แล้ว มาได้แล้วแล้วบ่ทันได้กิน บ่ทันกินแต่ข้าวอยู่
ว่ากันกินแต่ข้าว
แล้วก็ถามว่าตัวข้าวเที่ยงตัวสิกินอยู่บ่ นี่เด้เฮาอิ่มแล้วว่าซั่น มันแม่นข้าวอยู่บ่น้ำบักนาวได้นี่นะ
กินน้ำโออิชิ
ข้าวเฮานี่น่ะมันเป็น
โออิชิ
มันมีข้าวโต
ข้าวโออิชิ
สัมพอตัวอัน เพียวลมเนาะเฮ้ยเนาะ แบบไปเล่นภูเขานำเฮาบ่ได้ดอกบัดนี้ลมพัดเฮาย้านได้เอาเสือกผูกแอวตัวไว้อยู่
อ๋อเราแข็งแรงเราแข็งแรง
ตัวแข็งแรงอยู่แม่นบ่
แม่นเราแบกน้ำได้เดะ
แบกน้ำได้โอ้น้ำขวดเดียวนี่นะ
แม่นแม่น น้ำขวดใหญ่นะ
คนใหญ่ตัวตุกยังก่อนตุกสีฟ้าหั้นเดะ
ตุกอนามัยนะแบกได้เฮ็ดอย่างนี้นะ
ตุกอนามัยนะเราแบกได้
แบกได้บ่
แม่น
แม่น
โอ้แสดงว่าแข็งแรงเติบคือซุมเพิ่นน่ะแข็งแรงอยู่ดอกว่าเพิ่นไปแบกกระทิงแดงลังหนึงก็โอ้
แม่ สองลัง
หลายโลอยู่เด้เนาะ
แม่น
แม่น
เดี๋ยวแบกสองลังพุ่น
สองลัง
โอ้แบกสองลังบ่ได้ทุกคนเลยเก่งอีหลี
บ่แม่นว่าซุมเราไหวดอกแบบซุมเราชินแล้วเดะ
แบกไว้ก็หมดไว้
ชินละ
แม่นมันชินมันก็เลยแบบบ่หนักหั้นนะ
แล้วเวียกแล้วยามขวานอนนี่ปวดบ่ได้แขนขา
ปวดแขนแต่ว่าจริงๆแล้วซุมเจ้าก็ เฮ็ดมาแต่น้อยอยู่แม่นบ่อันแบกกระทิงนี่คือว่าเริ่มกำลังเริ่มแบกนี่
เฮ็ด
คือว่ามันต้องมีมาแต่เหิงแล้วแหละนะ
แม่นมันมีแต่เหิงบางทีเราเฮ็ดแหน่แล้วก็บ่เฮ็ดแหน่หั้นนะ
มีมาแต่เหิง เพราะเรา
เรามีแต่เฮ็ดเวียกอยู่เวียดเดะ
ตอนทำอิฐเรายังเฮ็ดอยู่นี่เดะเฮ็ดอยู่นี่
แม่น
แบกอยู่นี่แล้วก็มีเวียกอยู่พู้นก็ไปพู้นแบบสลับไปสลับมา
โอ้อยู่นี่ก็มีแม่นบ่ข้างเรือนนี่
มี
มีแต่เราบ่เฮ็ด
บ่เฮ็ดแล้ว
แต่เงินเดือนมันน้อยโพด500,000
มันน้อย
600,000ยังบ่ได้
โอ้ ปกตินั่นเพิ่นนั่น
อยู่แถวบ้าน
เฮาก็ลืมถามว่าแรกๆแล้วไผมาชวนซุมจูไปแบกกระทิงนี่เอ้า
ฮะ
แน่ใดคือจักว่ามีหม้องแบกกระทิงกระแดง
อันนั้นอิหยังเกาะ
แต่อึดหยัง
อิหยังเกาะไอ้ <laughs> ตัวนี้
เราลืมคือกันแล้วจักเขาเอิ้นหยัง
มันสิเป็นจังซี่มันสิเป็นจังซี่อาจสิว่าเจ้ามีหมู่มีพวก
น้องชายแม่เราพาไปอิ
แม่น
โอ้
หยังแหละ
เรากำลังสิเว้าแหละแต่เราลืม
ก็ตามกันไป
น้าบ่าวพาไปแม่น
นะ
นะบ่าวว่าไป
ลาวแม่นลาวเป็น
แม่น
แล้วก็
คนขับเรือเด้แล้วเราเอาลงให้เรือเด้
โอ้แล้วครับเพื่อ ก็ยังดีเนาะแล้วก็ยังคิดฮอดซุมเจ้าอยู่เอาสองคนนี่ไปแบกลังก็น่าแล้วว่ะ
แม่น แม่น
แต่ก็เป็นรายได้เนาะน้องเนาะคันบ่เฮ็ดจังซี่ก็บ่พอใช้เนาะเงินเนาะ
แม่น
จังไดก็บ่พอใช้ดอกทุกคนเลย
แพงอยู่พี่อิหยังแพง
แพงแพง
ขนาดว่ามีห่อหนึ่งขนาดมีห่อธรรมดา5-6,000แล้วเนาะ
แม่นแม่นมีก็ห่อละ5-6,000แหละ
ไข่นะก็หน่วยหนึ่งก็ 5,000นะ
ก็ เฮาสิท้วงซุมเพิ่นน่ะบ่เบิ่งเถอะนะ ขาวเกินเบิ่งแน่พุ่นน่ะ ขาวโพดขาวโพเบิ่งแน่พุ่นน่ะ
มันบ่ได้ค่ะมันเป็นน้ำแสง
มันเป็นน้ำแสง เขาถ่วงแล้วถ่วงอีกเป็นน้ำแสงว่าซั่น แบกกระทิงแดงจักโมงนี่อ้ายสิเมื่อปลาได้แต่แม่นเจ้าสิแบกแล้วนี่
อันนี้จักโมงแล้วเราลืมโมง
ประมาณเที่ยงบ่
ประมาณ2 โมงเราไป
โอ้2 โมงเจ้าก็ไป
อืม
มาพอดีค่ำเลย
ก็คือบอกไงว่าจักหน่อยนี่ก็กินข้าว
กินข้าวแล้วเราได้พักผ่อนหน่อยเดียวแล้วก็ไป
กินข้าวแล้วก็พากันไป พักผ่อนน้อยเดียวก็ไปคือมานั่งอยู่นี่นะได้บรรยากาศดีได้ทุกคนเลยเบิ่งแน่นะคือเฮาเอาเสือกผูกเป็นสีเป็นสีไว้ให้ผู้สาวมานั่งนี่ ตัวอย่าไปยืนแบบต้นไม้แบบนี้ยามมื้อคืนเด้อเขาสิว่าจะเป็นนางไม้เด้อ <laughs> ขาวแท้เขาสิว่าแล้วเป็นนางไม้บ่เขาสิว่าแหละ
นางไม้แล้วพอดีนุ่งสูทอิหยังเกาะอันชุดจะเป็นนางไม้นะ
บัดสุดนี่บัดแข้งคือซ้ำบัดนี้ใส่สินนะผ้าเบี่ยงไปแห้งคักบัดนี้เขาสิห้อยตกใจแหละ สองเอื้อยน้องสู้ชีวิตอหลีครับสองคนนี้ยอมรับเพิ่นอยู่ บางเทื่อเฮาก็แนมเบิ่งน้องเป็นคนที่โตน้อยๆสองคนแต่ถ้าเฮาไปเบิ่งการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเพิ่นอีหลีแล้วถือว่าบ่ธรรมดา
บ่น้อยเด้อใหญ่เติบอยู่ใด
บ่ธรรมดา บ่ธรรมดาครับ เฮาเห็นแต่เพิ่นหาหน่อไม้หาผักกูดน่ะ แบบถ้าคนบ่เคยหาเขาเจ้าสิบ่จักเด็ดเด้แม่นบ่คืออ้ายเด็ดมื้อไหนเห็นบ่อ้ายเด็ดผักหยังไงโตก็
แม่น
ผักพี่เบื่อเนาะ
อ้ายนั่นอ้ายยังเกาะหาไปเด็ดผักอันตัวที่เขาเจ้าบ่ได้กิน
<laughs> ว่าที่เบื่อ
เออ มันก็คือกันอีหลีได
แม่นอันนั้นน่ะเขาให้กินแต่เฉพาะงัวเฉพาะแบ้ผักอันนั้น
ให้แต่งัวกับแบะกิน
แม่นเราคนกินบ่ได้
แม่น
อ้ายแฮ่งมัก
คันว่ากินน่ะก็ตัวแย่เลย
น้องว่าสิว่าอ้ายมักกินหญ้าบ่อ้ายว่าสิว่า
วันละตัวแย่นะ
เออคักแท้จังวะ เฮาถามตัวแหน่ยามมื้อแลงน่ะที่เฮาคุยกันมื้อนั้นน่ะว่ายามมื้อแลงน่ะตัวสิไปอาบน้ำแบบตีลังกาอยู่หั่นได้ไปอยู่บ่บ่ได้ไปซ้ำ
ไป
ไป
ไปอาบแท้
ไปบ่
อาบแท้ไปอีหลีเอามามื้อหน้าก่อนคันอ้ายมาแล้วเราสิชวนอ้าย
ไป ไป
โหมื้อหน้าเฮาต้องมาอยู่นี่
อ้ายเป็นคนถ่าย
มาอยู่นี่จักคืนหนึ่งเนาะ
เราสิลง
แม่นไปตอนประมาณ4-5
แม่น
โมงโคตรเย็นเลย
อื้อ
โคตร
น้ำ
หือ
เย็น
ก็เลิกได้ฮอดแอวพี่
แม่น
เฮาเห็นแล้วเฮาก็ยังอยากอาบได้อันนี้เว้าแบบความจริงได้แบบว่าเฮาแบบฮ้อนๆนะเฮาเห็นเฮาก็อยากอาบคือกันเฮาแบบว่าอยากโดดตุ้มตั้ม
เย็น
แม่น
ตุ้มตั้มอะนะ
ตั้งกล้องไว้แล้วก็โดดตุ้มตั้มๆโลด
โดดตีลังกาเนาะน้องเนาะ
ตอนมื้อเอ้าแล้วตอนมื้อเราอาบแล้วมีฮอดอิหยังมาอาบนำนะ
ฝรั่ง
ฝรั่งอะฝรั่ง
ฝรั่งปั่นจักรยานมาน่ะบ่เดี๋ยวบอกนะฝรั่งปั่นจักรยานมาเมื่อวานก่อนนี่นะ
แม่น บ่รู้กัน
ว่า
เดี๋ยวฝรั่งเขาอยู่แซ่เขามาพักอยู่แซ่
มีฮอดสองผัวเมียเด้อยู่เทิงพู้นน่ะพักอยู่บ่อน
มีหลายบ่อนอยู่เด้อเขาเจ้าพักแถวนี้นะ
อื้อ
โอ้ฝรั่งมาหลายแถวนี่นะ
แม่น
แม่น
บางคนเขาก็มาต่อพาสปอร์ตแล้วเขาก็กลับแม่นบ่
แม่นจ้ะ
กลับไปไทย
บางคน
บางคนก็เขาจะแบบไปเที่ยวไปเวียดเลยหั้นนะ
บางเทื่อก็ข้ามไปเวียดเลย
เขาย่างเด้
แม่น
โอ้เจ้าอาบน้ำมีฝรั่งโอ้คือบ่ถึงมืออ้ายมาว่าอาจสิอาบน้ำน้ำฝรั่งนี่
มีฮอดลูกฮอดเมียเขาไปลงอาบอยู่นำตัวอาบหั้นแหละติเนาะคักเลยเขาว่าเย็นแต่เราบ่ได้รู้ภาษาซื่อ
แม่น
โอ้เขาก็สิว่าโอ้คักแท้เย็นแห้งโอ้ยบ่ต้องไปแม่นมันสะอาดเนาะยามนี่มันสะอาด
เออแม่น หนึ่งมันสะอาดเด้น้ำก็ แม่น
แต่ถ้ายามเฮาไปเก็บผักหยังก็มันบ่ค่อยสะอาดเพราะว่าน้ำมันเปื้อนแล้ว
แม่น
แม่น
ตอนนี้มันบ่เปื้อนโอ้ยเป็นแต่อาบน้ำครับน้ำเพิ่น เพิ่นเอิ้นโอ้เอิ้นลูกน้องเพิ่นครับ ถ้าแม่นลูกน้องเจ้านี่ ซุ่มข่อยมาแถวนี้เนี่ยเราสิมักมาเนาะ
แม่นแล้วเพิ่นรู้ได้
เราสิมักมาเล่น
อุ้ย ล้มได้ มานี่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 มา
มาแล้วครับหนูนิดหนูนิดว่าซั่น
มาไว้มาไว้คุณโดดนะไว้
ข่อยถามซุมเจ้าเนี่ยซุมเจ้าเป็นหยังคือบ่มักกินข้าวอะกินข้าวให้แบบได้หลายนะอะข่อยมายามใดมากินข้าวนำเจ้าน่ะ อันนี้เนี่ย ซ้ำหน่วยไข่ก็ยังบ่เบิด
บ่เคยหยังก็กระเพาะเขาน้อยเด้แบบมันชินแล้วมันเป็นกระเพาะน้อยไปเลยหั้นนะแบบเคยกินแบบน้อยๆหั้นนะมันอิ่ม
มันอิ่มไว แม่นมันก็อิ่มไว
ว่าเอาง่ายว่ากินข้าวเม็ดเดียวก็คือเต็มกระเพาะแล้วเนาะ
ไว
แม่น
แม่น
เม็ดเดียวนั่นเนาะ
โดย
โพดโพ
แม่น
อันนี้นะก็แล้วก็ ตอนแรกนั้นเจ้าจ้อยบ่ตอนแรกนะข่อยมานะ
น้องนี่ก็กิน จ่อยเดี๋ยวนี้
ตอนนี้เจ้า รู้สึกว่าแก้มเจ้าเต็มขึ้นเจ้าตุ้ยขึ้นเนาะ
แม่น
เจ้ากินข้าวหลายบ่คือจังได กินข้าวหลายนอนอิ่ม
กินน้ำหวานเมื่อ อันน่ะเรานอนอิ่มหลายแต่เราเฮ็ดเวียก
นี่เพิ่นมักแบบนี้นี่ น้ำหวาน
ก็บ่ได้ค่อยหนักเด้ช่วงนี้แบบเราอยู่บ้านเด้
เอาเดี๋ยวอันนี้ของเวียดบ่นี่
ของเวียด
เอ้าเฮาแนมเบิ่งคือของไทย อันนี้ก็เวียดตีไทยบ่โอ้ไทยอันนี้
ไทย
ไทย
โอ้มีหลายยี่ห้อ
แม่น
อันนี้ของเวียดนาม
ราคาต่างกันบ่
ต่างอันนี้ 15 อันนี้ 10
ต่างอันนี้ 15 อันนี้ 10
โอ้อันนี้ 10,000อันนี้10,000เนาะ
อันนี้10บาท อันนี้15 บาท
ถ้าแม่นตีกลมๆกับอันนี้ประมาณ 20 บาทเนาะตีกันง่ายๆเนาะ
แม่น
อันนี้นะ30โอ้ต่างกัน10 บาทเนาะ อันนั้นสิรับเลยได้ทุกคนเลย นั่งคุยกันอยู่เนี่ยแล้วสินอนเนี่ยแล้วสินอนป้าเฮาแล้วนะ จริงๆนะเพิ่นน่ะอันนั้นครับเพิ่นบ่กินข้าวแล้วก็อยากหลับอยากนอนแหละเพราะว่า
เมื่อย
เพิ่นเมื่อยเฮาก็สิเมื่อป้าเพิ่นนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิพาเฮาน่ะไปหว่านแหเฮาว่าเฮาบ่ไปดอกเฮาว่าแต่ตู้สภาพตู้ก็บ่ได้แล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิพาเฮาไปหว่านแหอยู่ห้วยอโลนปลาหลายติคือสิพาอ้ายไปหว่านแหอยู่ห้วยอโลน
หลายคนหลายเลยมีฮอด
บ่
มื้อหน้าเอาพาไป
อะหยังเกาะปลานิลปลานิลแล้วก็ปลาไหลเด้
มีหอย
ปลานิลกับปลาไหลมีหอยนำ
แม่น
แม่น
ไปหางมหอยเนาะเพื่อหนาเนาะ
มีหอยมีกุ้ง
แม่น
เอาจบเจืองมหอยหอยหยังหอยกี้หอยทรายหอย
แม่น มันเป็นแบบ
หอยหวาน
หอยหยังแต่เขาเอิ้นนะ
หอยจูบ
หอยจูบ
มันมีหอยจูบและหอยหยังตัวเขาเอิ้นนะ
แม่น
หอย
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 อันนี้นะ
ปากอ้า
แครงบ่
อ่า
โอ้หอยโอ้ยหอยแครงน้ำทะเลอันนี้เอ้ย
หอยแครงนั่นแหละ
เพิ่นว่าเพิ่นสิพาเฮาไปเฮาว่าเฮาบ่ไปดอกว่ะเฮาว่าเบิ่งสภาพตัวแล้วเป็นตาบ่รอดว่ะ อยากพาไปเท่าใดทุกคนเด้
จนน้ำมันแลพัดหั้นนะ
อยากพาเฮาไปเท่าใดเฮามาเนี่ย คือเฮามาสุดก่อนก็อยากพาเฮาไปเล่นน้ำตกเฮาก็บ่ไปแล้วมาสุดก่อนก็อยากพาเฮาเฮ็ดหยังก็เพิ่นว่าอยากพาเฮาไปเก็บผักเฮาเลยว่าตัวบ่ฮ้อนบ่แต่น้อย FC สิว่าอ้ายงุคุ้มตัวพาไปเก็บผักได้ว่ะ
บ่
เพิ่นอยากให้เฮาไปเห็นห้วยอโลนเปลี่ยนไป
มันเปลี่ยนไปดี
เปลี่ยนไปอหลีแม่นยอมรับเลยน้ำใสกีเย็นเป็นตาอาบ
แม่นเป็นตาอาบเป็นตาโดด
เป็นตาอาบเป็นตาโดดเนาะ
แม่น
อืม
จริงๆนะเพิ่นสิพาเฮาไปอเมซอนอีกมื้อนี้เฮาบ่ไป เฮาว่าอ่ะเก็บเงินไว้ซื้อกินซะเพิ่นว่าเพิ่นสิเลี้ยงอ้ายเพิ่นว่า เฮาเลยว่าเก็บเงินไว้ซะเอาไว้ซื้อกินซะเจ้าอยากซื้ออันหยังก็ตีนกอกตีนไก่มาย่างมาหยังกินก็ซื้อว่ะสิเมื่อป้าได้บัดนี้อ้ายสิเมื่อป้าก่อนจังได๋ก็บ่ได้กินข้าวนำได้อ้ายสิเมื่อก่อน
โดย
เขาจะบอกให้กินข้าวนำก่อน
บ่อ้ายสิเมื่ออ้ายสิ
เอาไว้ทำหน้าก็ได้เนาะ
หอมหน้าจังกินเฮาสิเอาเครื่องไปให้
โดย
หลาเอกก่อนให้เพิ่นไปเฮ็ดคอนเทนต์
โดย
โดย
กับเมียเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ถ่ายคลิปแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นช่องเมียเพิ่นแล้วเพิ่นบ่ได้ถ่ายแล้วเพิ่นว่า ก็ขอบใจทั้งสองสาวเด้อ
โดยขอบใจอ้ายคือกัน
นั่งนำกันมานี่ก็คือเพิ่นเครียดกันได้เพิ่นหันหลังใส่กัน เพิ่นเครียดกันหันหลังใส่กัน
นุ่งสิ้นได้มันก็เลยเปลี่ยนใจ
นุ่งซินนี่เพิ่นนุ่งซินงามๆสวยๆเลยครับทุกคนไปแล้วน้องบ๊ายบายไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
ไปป้าเพิ่นก่อนพออยู่นำเพิ่นโดนเติบแล้ว แบบนั้นก็ดีแล้วสวยแล้วแบบนั้นเฮ้ยเดี๋ยวก็บอกไม่ดูตัวก็จะว่าน้องตัวปานนั้นโอ้ยอันนี้เอ้ยบอกแล้วว่าขึ้นดีๆแน่ขึ้นคือผู้เฒ่าหลายเพิ่นว่า คนกำลังอายุ10ปลายปีนึงเนาะบอกเล่าโพดโพเจ้าก็ได้ สุดยอดคนสวย